สนับสนุนโดยสบู่ ซี เอ็น ที มนจันทา
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราจะไปเรื่องแรกกันนะครับ เมื่อวานเราได้นำเสนอไปแล้วว่ามีจระเข้ตัวขนาดใหญ่ ซึ่งยาวกว่า สอง เมตร ได้เดินวนเวียนอยู่ที่บ้านของประชาชน ก็คือที่บ้านนางปฐมพร นางปฐมพรนะครับ ก็ได้แจ้งหน่วยกู้ภัย เพื่อให้มาช่วยจับ แล้วก็ได้ร่วมจับกับชาวบ้านต่อมานะครับ มีนางณัฐการมาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของจระเข้ แล้วก็ได้นำกลับไป เดี๋ยวเราขอย้อนไปดูเหตุการณ์ของเมื่อวานนะครับ และผมจะเล่าต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยเห็นแต่แจ้งแจ้งอย่างว่าจระเข้อยู่บนบกนะ คนก่อนเห็นจังกี้นี่ จับพี่เกียรมาก่อนเนี่ย
เอ๊ะแก้บ่ได้แก้เสื้อออก แก้เสื้อออกที่บ่ได้นั่งข้อมัน
ครับ เรื่องราวมันน่าจะจบตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็คือเหตุการณ์นี้ผมขอย้อนไปนะครับ ว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เราได้นำเสนอไป ทุกอย่างมองเหมือนเอ่อดูเหมือนว่าจะจบนะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่า เมื่อเราได้สอบถามไปที่ประมงอำเภอกบินทร์บุรี ว่าทราบเรื่องนี้ไหม ทางกระมงเอ่อขอไปครับ ทางประมงอำเภอกบินทร์บุรี ก็ตอบเรามานะครับว่าทราบเรื่องนี้แล้ว และก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ร่วมกับ ประมงจังหวัดปราจีนบุรี และยังเล่าให้ยังเล่าให้เราฟังต่ออีกนะครับ ว่าจระเข้ตัวนี้เป็นจระเข้ที่มาจากธรรมชาติ ไม่ได้หลุดมาจากบ่อเลี้ยงบ่อเลี้ยงแต่อย่างใดอย่างที่ตกเป็นข่าวนะครับ และบ่อจระเข้ดังกล่าวนั้น ได้ถูกยกเลิกใบอนุญาตการเลี้ยงจระเข้มาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีแล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่าบ้านที่ติดกันกับบ่อจระเข้นะครับ ที่มีบ่อจระเข้อยู่ ได้แจ้ง ยกเลิกการเลี้ยงจระเข้ หรือยกเลิกใบอนุญาตไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้ว เราลองไปฟังเราจะย้อนเหตุการณ์นะครับไปฟังคลิปของนางณัฐการที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไม่ไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ณ เหตุการณ์ตอนจับจระเข้นะครับที่อ้างว่าเป็นเจ้าของจระเข้ไปฟังกันครับ
อ๋อมันหลุดออกมาเหรอหรือว่าไง
มันหลุดออกมา มันโดดมามั่งนั่นอยู่ มันบ่ออยู่
เลี้ยงไว้กี่ตัวพี่
เออมันมันโดด
พี่เลี้ยงไว้กี่ตัวครับเนี่ย
มันเหลือแค่ตัวเดียวนี่แหละสองตัวนี่แหละ
อ๋อครับ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวให้เขามาเอาพี่เอมาเอาอยู่ตรงไหนล่ะ
สังเกตไหมครับว่าเกิดความขัดแย้งยังไง วันที่ ยี่สิบสี่ บอกกับสื่อว่า ตนเป็นเจ้าของจระเข้จระเข้ได้ปีนออกมา แต่วันที่ ยี่สิบห้า ประมงไปตรวจสอบ กับบอกว่า ไม่กลับไม่พบจระเข้ ครับเราได้สอบถามไปที่ประมงจังหวัดปราจีนบุรี ทางทางประมงจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็เล่าให้เราฟังว่าได้ไปตรวจสอบร่วมกับประมงอำเภอกบินบุรีจริง แต่ไม่พบจระเข้แต่อย่างใดพบแต่บ่อเลี้ยงจระเข้เก่าและมีรอยแตกร้าว ในบ่อนั้นก็จะเลี้ยงปลาดุก กับหอยเชอรี่ และยังยืนยันกับเราอีกนะครับว่าก็ยืนยันตรงกันกับทางของอำเภอ ว่าบ่อนี้ถูกแจ้งยกเลิกไปแล้วประมาณหนึ่งปี ทางเจ้าหน้าที่ประมงก็ได้ถามนางณัฐการว่าทำไมถึงกล่าวอ้างว่าตนเองเป็นเจ้าของจระเข้ ก็ได้คำตอบนะครับว่า ก็รับไปก่อนเพื่อให้เรื่องมันจบๆกันไป เพราะไม่อยากมีปัญหากับคนที่พบจระเข้เพราะว่าในขณะนั้น เริ่มมีปากเสียงกันแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าตนไม่รับว่าเป็นเจ้าของจระเข้มันก็ฟังไม่ขึ้นอยู่ดี เพราะละแวกนั้นบ้านที่ติดกัน ก็เพราะตนเคยเลี้ยงจระเข้ ครับ ทุกอย่างนะครับมันก็มองเหมือนจะจบอีกนะครับแต่มันก็ยังไม่จบ เราได้ไปพบคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นของผู้สื่อข่าวภูมิภาคหรือคุณตะวันที่ใช้ชื่อว่าตะวันข่าวสารและความบันเทิง ครับก็ได้สัมภาษณ์นายอาทิตย์ ก็คือคืนวันที่ยี่สิบสี่นะครับสัมภาษณ์นายอาทิตย์ ก่อนที่กรมประมงจะไปตรวจสอบวันที่ยี่สิบห้าไล่ไทม์ไลน์ให้ดีนะครับสัมภาษณ์นายอาทิตย์นายอาทิตย์ ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีจระเข้อยู่จริง และก็โชว์ใบประกอบการ ว่าได้รับอนุญาต เดี๋ยวเราไปฟัง ที่คุณตะวันไปสัมภาษณ์นายอาทิตย์กันก่อนครับ
มันมีจากจากบ่อนะครับ มันจะมีสองตัวได้ใบครอบครองมีมีอนุญาตครบ อ่ากรมประมงมาตรวจคสชมาตรวจในตอนที่เปิดบ่อเลี้ยงมีใบทะเบียนจัดตั้งฟาร์มครบแต่ว่าที่มันออกได้คืออ่าจะมีช่วงที่ฝนตกหนัก คือตอนที่ประมาณสองสามวันที่ผ่านมา คืออ่าปากท่อมันระบายไม่ทันเพราะว่าใบไม้มันหล่นลงไป มันทำให้เต็มก็คือ คือตอนแรกอ่ะ มันเกิดจากที่น้ำเมฆบริเวณรอบข้างอ่ะมันท่วมเพราะว่า เราร้องเรียนอบตไปว่าน้ำมันท่วมให้เขามาเคลียร์ท่อระบายน้ำให้
ไอ้ ไอ้เคนี่ออกกี่วันแล้วครับ
น่าจะออกประมาณวันวันหนึ่งสองวันครับ
แต่มัน มันเจอเจอกี่วันแล้วที่ที่มันออกไปเนี่ยเพิ่งหรือเพิ่งเจอวันนี้
เพิ่งเจอครับเพิ่งเจอไม่ใช่ว่า คือเราอ่ะจะรู้ไม่ได้คือว่าเรามาดูอย่างเงี้ยคือจระเข้บางทีมันดำน้ำ
อืม
หรือมันไม่ดำน้ำหรือมันขึ้นมานอนอาบแดด
อืม
คือปกติก็มาดูทุกวันเพราะว่ามาเช็คดูว่าโอเคมันยังอยู่ไหม แต่คือบางทีเรามาเราไม่เห็นว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้น
อืม
เราก็เลยไม่ทราบว่ามันอยู่ไหมหรือไม่อยู่
ปกติแล้วเลี้ยงกี่ตัวครับ
ปกติครอบครองไว้หนึ่งร้อยห้าตัวครับ
อ๋อตอนนี้เหลือกี่ตัว
เหลือสองตัวครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นคลิปของคุณตะวันทีมข่าวภูมิภาคที่ไปสัมภาษณ์ในวันเกิดเหตุวันที่ยี่สิบสี่หรือของอ่าคืนวันนั้นช่วงหัวค่ำก็สัมภาษณ์นายอาทิตย์ผมก็ไม่มั่นใจก็ได้สอบถาม คุณตะวันว่า สรุปแล้วนายอาทิตย์นี่เป็นลูกชายของนางณัฐการใช่หรือไม่ซึ่งได้คำตอบว่าเป็นลูกชายของนางณัฐการจริงๆตอนแรกผมคิดว่าใบประกอบการนี้อยู่อีกบ่อหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวกับที่ติดกับบ้านหลังหลังนี้ที่พบจระเข้สรุปแล้วว่าเป็นสถานที่เดียวกันแล้วก็ คุณตะวันก็ได้ไปที่บ่อจระเข้นั้นจริงๆครับก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เมื่อทางวันที่ยี่สิบสี่เขาก็โชว์แล้วว่าเขามีใบอนุญาต แต่ทาง ประมงบอกว่า ถูกยกเลิกไปแล้วหนึ่งปี คือ หาคำตอบยังไงครับหรือจะตอบยังไงกับสังคม เพราะว่าข้อมูลมาไม่ตรงกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ จระเข้ตัวขนาดนี้ ที่เลี้ยงออกมานี่พูดง่ายๆว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ปีถึงจะตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วพอกรมประมงไปก็อ้างว่า จระเข้มาจากธรรมชาติ ซึ่งฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ ก็ต้องให้ทางกรมประมงติดตามต่อไปว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ทุกเหตุการณ์มีเรื่องราว ทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่า กับกระแสข่าวกระแสสังคม ออกอากาศพร้อมกันทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม พี เอส ไอ หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องฟ้าให้ทีวี อินโฟเซต ช่อง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และเพจสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจ ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที